เริ่มใส่หมูสามชั้นลงไปเลย ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยจ้า แกงเห็ด ไม่มีใบยะนางก็ไม่ต้องใส่ จะขี่เครื่องบินไปเอาที่บ้านก็ไม่ไหว ค่าตั๋วเครื่องบินแพงเหลือเกิน <laughs> โอเค ใส่เห็ดลงไปเลย เป็นคนใจร้อน ทำอะไรทำเร็วๆ ไปเลย กินเอง กินเองอร่อยเอง รอให้แต่เห็ดมันยุบ แล้วก็ใส่ผักของเราไปนี่ มันจะมีใบแมงลักกับต้นหอม มันคล้ายๆ อ่อมนั่นแหละ แต่ไม่เอาแบบแห้งเนาะ เอาแบบน้ำ รอมาชมต่อไปนี่ โอเคจ้า ใส่ต้นหอม ใบแมงลักของเราลงไปเลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้ว แกงเห็ดเรา ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง ไม่มีใบยะนางเนาะ เสียดาย ไม่ต้องใส่ โอเคจ้า